เมนูที่เราทำวันนี้นะ ก็เป็นเมนูอาหารไทยชาววังนะจ๊ะ
เมนูอะไรอ่ะ
เมนูที่เราจะทำก็คือกะปิคั่วปลาฟูค่ะ เพราะว่าอยากจะแก้มือที่เคยตกรอบมานั่นเอง จะรอดไหมตามไปดูกันนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้นะคะก็คือมีพริกชี้ฟ้าแห้งพริกขี้หนูแห้ง กระชายค่ะ ผิวมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็เป็นกะทิค่ะ หอมแดง กระเทียม พริกไทย น้ำตาลปี๊บ กะปิ แล้วก็น้ำปลา กุ้งแห้งค่ะ บางคนเนี่ยเขาจะใช้เป็นปลาแห้งก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวอีกหน่อยด้วยมะอึกค่ะ เรามาเริ่มกันที่การเตรียมพริกและกะทิกันก่อน พริกนะคะเราจะหั่นเป็นท่อนค่ะ แล้วก็เอาไปต้ม เพื่อที่เขาจะได้นิ่มขึ้นเวลาที่เราจะทำพริกแกงเนี่ยมันจะได้ทำง่ายค่ะ ส่วนกะทินะคะเราจะใช้เฉพาะหัวกะทิค่ะ เราจะเอาหัวกะทิเนี่ยไปเคี่ยวจนเขาแตกมันค่ะ มาถึงส่วนของพริกแกงกันค่ะทุกคน เราจะเริ่มที่การป่นกุ้งแห้งก่อนนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ใช้ครกตำค่ะ เราจะใช้เพื่อนตำค่ะ <laughs> ล้อเล่น เดี๋ยววันนี้เราจะทำพริกแกงด้วย hand blender นะคะ เริ่มแรกเรามาที่หั่นตะไคร้ก่อนนะคะ เมื่อหั่นทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปั่นกันค่ะ เราจะเริ่มด้วยเอาทุกอย่างใส่เข้าไปในโถ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนิดนึง เพื่อที่เขาจะได้ปั่นได้ง่ายๆนะคะ อีก2อย่างที่เราต้องมาจัดการก็คืออย่างแรกเป็นมะอึกค่ะ มะอึกเนี่ยมันเป็นตระกูลเดียวกับมะเขือเนาะ แต่ว่ามันเป็นมะเขือที่มีขน เราต้องเอาขนมันออกก่อน วิธีการเนี่ยสามารถใช้เขาบอกว่าให้ใช้สกอตไบรท์หรืออะไรที่มันแบบว่าสักๆอะถูออกได้ หรือใช้กระดาษก็ได้นะคะ นี่มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นมะเขือที่ไม่มีขน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเป็นแว่น แล้วก็ใส่เข้าไปในพริกแกงของเราค่ะ ส่วนที่2ที่เราจะใช้ก็คือเป็นปลาทูน่ากระป๋อง อันนี้เนี่ยเราสามารถเอามาซับน้ำอ๋อแล้วลืมบอกไปมันจะเป็นปลาทูน่ากระป๋องในน้ำแร่ ปลาทูน่ากระป๋องในน้ำแร่นะคะ เราจะเอามาซับน้ำออกก่อน ให้มันหมาดๆนะ เพราะว่าถ้ามันเปียกเนี่ยตอนที่เราเอาไปทอดอะค่ะ น้ำมันจะกระเด็นมันจะดีดออกมา ซับน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปยีในครกค่ะ ถ้าใครไม่มีครกนะคะ ใช้มือก็ได้ ใช้มือถูๆๆแบบเนี้ย มันก็จะสามารถทำให้ปลาเนี่ยฟูขึ้นมาได้เหมือนกัน อันนี้รัฐเลือกใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ รอให้น้ำมันร้อนแล้วเราใส่ปลาลงไปเลย ถ้าเราคนตั้งแต่แรกอะปลามันจะไม่ติดกันเป็นแพ ปลามันจะค่อยๆลอยขึ้นมา แล้วก็พับขึ้นมานะคะ เพื่อให้มันเป็นทรง เดี๋ยวเราทำเป็นปลาทรงกระบอกนะคะ ด้วยความที่เราใช้ปลาทูน่าเนี่ยสีเขาจะเข้มกว่าเวลาที่เราใช้ปลาช่อนหรือปลาเนื้อขาวอื่นๆนะคะ พอเราทอดปลาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดจานกันกะปิคั่วเนี่ยจะทานคู่กับผักสดนะคะ วันนี้รัฐเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็คือมีมะเขือ แตงกวา ขมิ้นขาว สายบัว แล้วก็ ถั่วฝักยาว กะปิคั่วเนี่ยจะต้องแตกมัน แล้วก็มีความข้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกะปิคั่วปลาฟู ถือว่าวันนี้นะคะ รัฐสามารถแก้มือได้สำเร็จแล้ว เย้ <laughs> ยิ่งใหญ่มากเวอร์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูครั้งหน้าจะเป็นอะไร รอติดตามได้เลยนะคะ ในสูตรลัท อย่าลืมนะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Friends Matter ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย